สามสิบ แคปชั่นวันฮาโลวีน วันฮาโลวีน ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปี เป็นเทศกาลเฉลิมฉลองในวัฒนธรรมตะวันตก โดยในค่ำคืนจะมีการจัดปาร์ตี้ด้วยการแต่งกายเป็นภูตผีไปร่วมกิจกรรมต่างๆ ส่วนเด็กๆนะคะ จะแต่งตัวแฟนตาซีไปเคาะประตูบ้านเพื่อนบ้าน เพื่อขอขนมโดยการเล่น Trick or Treat ซึ่งปัจจุบันวันฮาโลวีนได้กลายเป็นเทศกาลที่ได้รับความนิยมทั่วโลก โดยเฉพาะบนโลกออนไลน์มักมีการโพสต์แคปชั่นฮาโลวีนเพื่อสร้างสีสันต้อนรับบรรยากาศในวันปล่อยผี ทางช่องสวัสดีวันสดใส จึงได้รวบรวมแคปชั่นฮาโลวีนน่ารักน่ารักกวนๆฮาฮามาให้รับชมกันนะคะ ไม่ต้องมาหลอกผี เพราะทุกวันนี้ก็หลอกตัวเองว่าหน้าตาดีอยู่แล้ว เป็นได้อยู่ผีเดียว คือผีน้องกัน เศร้า หลอกได้ก็หลอกไป แต่อย่าหลอกเอาใจเราไปก็พอ วันฮาโลวีนให้ปล่อยผี แต่พี่คนนี้จะไม่มีวันที่ปล่อยมือจากเธอ ฮาโลวีนต้องแต่งเป็นผี แต่ถ้าอยากมีความรักดีๆ ต้องแต่งงานกับเรา ไปเที่ยวฮาโลวีนกับเราไหม ในฐานะคนที่ตายจากใจเธอแล้วก็ได้ ถ้าอยากเห็นผีให้ไปนอนบ้านร้าง แต่ถ้าอยากหนีความอ้างว้าง ให้มาค้างบ้านพี่ น่ากลัวกว่าผี ก็ยอดเงินที่เหลือในบัญชีนั่นแหละ วันฮาโลวีนเขาปล่อยผี แล้ววันไหนจะปล่อยใจมาให้เราบ้าง ความรักก็เหมือนผี รู้ว่ามีแต่มองไม่เห็น วันนี้ปล่อยผีนี่นา แต่ทำไมเขาปล่อยนางฟ้าออกมาด้วย ฮาโลวีนปีนี้ ขอให้ผีรักเราซะเธอ เหอรักเราสักที ฮาโลวีนเดินไปไหนก็มีแต่ผี แต่ถ้าเดินเข้ามาในใจพี่ มีแต่น้องทั้งนั้นนะจ๊ะ ไม่มีหรอกแคปชั่นผีๆ เพราะมีแต่ความรักดีๆให้เธอ เดินหลอกจนชิน เลยไม่อินกับฮาโลวีน แต่งให้เป็นผี แต่งไม่เป็นหรอกนะ แต่ถ้าอยากให้แต่งงานน่ะ ทันทีเลย เราเป็นผีไม่ได้หรอก เพราะเราหลอกใครไม่เป็น ผีรักทุกนาเธอ เผลอรักเธอทุกนาที รักแท้ก็เหมือนผีมองไม่เห็น พิสูจน์ไม่ได้ แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีจริง ถึงพี่จะไม่ใช่แม่นาค แต่พี่ก็รักน้องมากนะรู้ไหม หลอกเก่งกว่าผีก็คือเธอคนดีที่ไม่มีใจ แต่งฮาโลวีนตามเทศกาล แต่ถ้าอยากแต่งงานก็ให้ตามเรามา ผีเข้าไปหาหมอผี แต่ถ้าอยากเจอคนดีๆ พี่พร้อมเสมอ ฮาโลวีนมีแต่ผี แต่ใจพี่มีแต่น้องเสมอมา
Wishing you a haunting night. You look better with the mask on. Eat, drink, and be scary. Having a bloody good time. Let's get spooky. I can eat your heart like Jeffrey Dahmer. I'm under your spell.
Pick your poison. May you have the scariest Halloween. If the broom fits, fly it. Halloween is just an excuse to eat candy. No tricks, just treats. I'm too cute to spook. I don't celebrate Halloween, I am Halloween.
Happy Halloween to all. Happy Halloween to all.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ช่องสวัสดีวันสดใสด้วยนะคะ